การฝังเข็มเนี่ยมันช่วยลดอาการปวดได้ยังไงคะ
ขึ้นก็อยู่ว่ามองจากทฤษฎีไหน สมมุติถ้าเราเอาดูทฤษฎีแผนปัจจุบันก่อนละกัน ทฤษฎีแผนปัจจุบันอาการปวดส่วนใหญ่ที่เรามาฝังเข็มน่าจะเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อก่อนครับ พูดถึงปวดกล้ามเนื้อก่อนละกันเนาะ เวลาปวดกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อมันมีการหดเกร็งครับ เวลาเราใช้งานจะมีการหดปึ๊บแล้วก็คลาย หดแล้วก็คลาย แต่ถ้าเกิดเราใช้งานมันมากๆ หรือว่ามันเกิดอยู่ในท่าเดิมซ้ำๆเยอะเกินไปแล้วมันนาน มันจะหดแล้วมันคลายไม่ออก เวลาสังเกตก็คือเวลาคลำมันจะได้เป็นลำๆครับ แข็งๆขึ้นมา อันนี้ก็คือกล้ามเนื้อมันหดแล้วมันคลายไม่ออก พอเราเอาเข็มจิ้มลงไปปุ๊บ มันจะไปสะกิดตัวปมที่มันขดกันอยู่คล้ายๆกับปมของเส้นด้ายครับ ที่มันมัดพันกันเป็นเกลียวเลย พอมันสะกิดปุ๊บ ปมมันคลายปุ๊บ มันก็จะปุ๊บ กล้ามเนื้อคลายออกมา อาการปวดก็จะลดลง เพราะว่าเวลามันขดหดกันแบบนี้เนี่ย ตัวของเซลล์เนี่ยมันจะถูกเบียดกัน ตัวของสารอาหารเข้าไปเลี้ยงได้น้อยลง ตัวของของเสียถูกขับได้น้อยลง มันก็จะเกิดอาการปวดเพราะมันคั่งแลคติกขึ้นมา ซึ่งเป็นสารที่เกิดจากการที่มันใช้งาน พอแลคติกเยอะๆ มันก็จะเกิดอาการปวดครับ พอเราไปคลายปุ๊บ แลคติกถูกออกขับออกมาได้ สารอาหารก็สามารถเข้าเซลล์ได้ อาการปวดก็จะลดลง อันนี้เป็นข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ตัวของการฝังเข็ม ถ้าเป็นการฝังเข็มแบบแผนจีนเนี่ย จะมีการฝังเข็มตามตำแหน่งของแผนจีนที่เป็นตำแหน่งของการเปี้ยนเจิ้งร่วมด้วย ซึ่งการฝังเข็มของแผนจีนเนี่ย ถ้าเราฝังถูกจุดเนี่ย แล้วก็เราฝังตามตำแหน่งของแผนจีนที่ถูกต้องเนี่ย จะช่วยในการหลั่งตัวของ endogenous opioid ได้ครับ endogenous opioid
สารลดปวด
สารลดปวด อย่างเช่น เอนเคฟาลิน ซึ่งมีรูปร่างโครงสร้างคล้ายๆกับมอร์ฟีนนั่นเอง เราก็รู้กันอยู่ว่ามอร์ฟีนเนี่ยเป็นยาระงับปวดที่ดีมาก แม้มันจะเป็นสารเสพติดก็ตาม แต่มันลดปวดได้ดี พอเราฝังเข็มไปเนี่ย มันมีการหลั่งตัวของคล้ายๆกับหลั่งมอร์ฟีนออกมา จะเป็นมอร์ฟีนภายในร่างกายของตัวเองหลั่งออกมา มันก็จะช่วยระงับอาการปวดได้ครับ อย่างที่ 3 จะเป็นทฤษฎีแผนจีนละ เต็มๆเลยก็คือการฝังเข็มเนี่ยมันจะไปช่วยลดตัวของชี่ที่มันติดขัดกันอยู่ ช่วยเพิ่มเลือดของการไหลเวียนของเลือดอย่างเงี้ยครับ จะทำให้ชี่และเลือดไหลเวียนได้ดี ก็จะทำให้อาการปวดลดลงได้